ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ
แม่เรียนจบแล้วจะไปทำอะไรดีอะ
ก็เรียนสูงๆไง จบมาจะได้เป็นเจ้าคนนายคนเขา
หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์
โอ้ยเอาอีกโดนๆแน่
ก็ดีนะ
บักขี้ยาที่เจ้าดูถูกในมือนั้น เจ้ามาเบิ่งตอนนี้เด้อ จนตอนนี้มันติดยา ติดคุกแล้ว
นายต้องสู้ดิวะ
ก็ดีนะ ก็ดีนะ ก็ดีนะ
ทำไมแม่ได้เงินล้านแล้วครับ ไม่ร้องนะแม่ ทุกคนมีฝัน
จะไปไหนเนี่ย
อ้าวกลับบ้านไง
ก็ดีนะ แม่ หนูไม่อยากเป็นยูทูบเบอร์ละหนูจะไปซื้อบริษัทเทสลา จะสร้างจรวดไปดาวอังคาร
ก็ดีนะ
คำเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่
มึงไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ
ไหวก็ดีแล้ว มึงรู้ใช่ไหม ว่าไหวของกูหมายความว่าไง
ความฝันเราเล็กมากเลย ความฝันเราเล็กมากเลย เราไม่ได้มีความฝันเหมือนใครเขาว่าอยากจะเป็นศิลปินโด่งดังทั่วประเทศ อยากจะยิ่งใหญ่นู่นนี่นั่น แต่สิ่งที่ดันหลังเรากลับไม่ใช่ความฝันนะมันเป็นพลังงานอย่างอื่น เช่นแบบครอบครัว ความสบายของที่บ้าน อยากให้เขาหายเหนื่อยจังเลย อยากให้เขาสบายกว่านี้จังเลยอะไรเงี้ย
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง แขวนดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล จากเช้าจดเย็นต้องเป็นคนดีเจ้านายเลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลงวันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหงได้แต่บอกใจตัวเองไม่ให้หยุดฝัน
เฮ้ย เฮีย เฮ้ย มึงให้กูดูเนี่ย กูเหี้ย